Adecco Recruitment Trainee เริ่มต้นการเรียนรู้สู่สายงาน Recruitment อย่างมืออาชีพ โครงการ Adecco Recruitment Trainee เป็นโครงการที่กลุ่มบริษัท Adecco ประเทศไทยจัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างบุคลากรสายทรัพยากรบุคคลให้มีศักยภาพและมีความพร้อมในการเข้าสู่โลกของการทำงานแบบครบวงจร กลุ่มบริษัท Adecco ประเทศไทยเปิดโอกาสให้ผู้ที่เพิ่งจบการศึกษาจากทุกมหาวิทยาลัยหรือผู้ที่มีประสบการณ์การทำงาน หนึ่งถึงสอง ปี ได้เข้ามาเรียนรู้ทดลองฝึกงานจริงในสายงาน Recruitment ตลอดช่วงระยะเวลาการฝึกงาน ผู้เข้าร่วมโครงการจะมีพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำ ปรึกษา แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ เพื่อช่วยพัฒนาแนวทางในการทำงาน ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้ขั้นตอนในการทำงาน มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ตลอดจนได้ลงมือปฏิบัติงานจริง นอกจากนี้ ผู้เข้าร่วมโครงการที่ผ่านการอบรมจากโครงการ Recruitment Trainee ยังมีโอกาสผ่านการคัดเลือกเพื่อเข้าร่วมงานกับกลุ่มบริษัท Adecco ประเทศไทย ในสายงาน Recruitment ซึ่งถือเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับธุรกิจการให้บริการด้านทรัพยากรบุคคลแบบครบวงจร
รู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็รู้สึก มีความรู้มากขึ้นทำงานเป็นคิดว่า พัฒนาจากแต่ก่อนมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราได้มีความรู้ทางด้านทางด้าน เอช อาร์ Solution ต่างๆนะครับ เราก็สามารถนำไปปรับใช้กับงาน เอช อาร์ ต่างๆ ได้นะครับ
ค่ะสำหรับการที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้เทคนิคต่างๆที่ได้เรียนรู้จาก Adecco ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสัมภาษณ์งานเทคนิคการเขียน profile comment ของ Candidate เอง หรือว่าตัวข้อมูลองค์กรบริษัทเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้กับการทำงานในชีวิตจริงได้ค่ะ แล้วก็เรียนรู้สภาพแวดล้อมของบริษัท แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้จริงๆ เข้ากับคนอื่นได้ แล้วก็ รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรในการทำงานในสายงานนี้ค่ะ
ค่ะประโยชน์ของโครงการนี้นะคะก็คือทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพรวมของการทำงานได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะจากการที่เอ่อได้ลงมือทำงานในเวลาสี่เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนได้ว่าเออเราจะทำอะไรต่อไปแล้วก็การทำงานเนี้ยเราจะได้นำมาปรับปรุงยังไงบ้างค่ะ
กลุ่มบริษัท Adecco ประเทศไทยเชื่อว่า การที่องค์กรจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนั้น เริ่มต้นจากการสรรหาบุคลากรที่มีคุณภาพ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บุคลากรนั้นสามารถเติบโตและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Adecco. Better work, better life.
มาเริ่มต้นสู่การเป็น Consultant อย่างมืออาชีพ กับกลุ่มบริษัท Adecco ประเทศไทย ในโครงการ Adecco Recruitment Consultant Trainee กับพวกเราสิครับ